เรามาต่อในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมา ลองกระบวนการ Hydrological Model Analysis ดูนะครับผม ก็อันดับแรกให้เปิด เป็น ตัว DEM ขึ้นมานะครับผม จากนั้นทำการ ไปที่เครื่องมือนะครับ Spatial Analysis Toolbox นะครับผม ก็เดี๋ยวไปที่ Spatial Analysis Toolbox จากนั้นให้เลือก Hydrology นะครับ แล้วก็สิ่งแรกที่เราต้องทำนี้ก็จะเป็น Fill นะครับผม ก็เลือกไปที่เครื่องมือ Fill กดดับเบิลคลิกไปนะครับ จากนั้น Input ข้อมูลของเราก็จะเป็น DEM นะครับ โอเคแล้วก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรครับ เป็นตั้งที่เก็บไว้นะครับผม ผมจะเก็บไว้ที่ Data แล้วก็ G แล้วกันเนาะ พิมพ์ว่า ง่ายๆเลย แล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็รอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งครับผม โอเคครับ เมื่อได้ทำการ fill เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราลองมาเปิดเทียบดูนะครับผม ก็เราจะเห็นว่า ภาพนะครับมันจะดู สว่างขึ้นนะครับ เนื่องจากครับการใช้เครื่องมือ fill เนี่ยเป็นการ เติมเต็มแผนที่เข้าไปนะเพื่อให้พวกหลุมต่างๆ พวกหลุมนะครับผมให้มันถมให้เสมอกันนะครับ จากนั้นนะไปที่เครื่องมือ Flow Direction นะครับผม ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วเราก็ ใส่ตรงนี้ input เป็น fill นะครับ แล้วเราก็กด ตั้งชื่อนะครับผมก็ FLOW นะครับ ตั้งชื่อเป็นนี้แล้วกันง่ายดีนะครับ โอเค แล้วกดโอเคครับ โอเค จากนั้นเราก็จะเห็น ค่าตั้งแต่ 1 ถึงที่128นี่ก็จะเป็นจำนวนบิตนะครับ 1 บิต 2 บิต 4 บิต 8 บิต 16 บิต 32 บิต ถึง 128 บิตนะครับผม เมื่อเราซูมไปใกล้ๆนะครับ เราก็จะเห็น มันจะเห็นพวกเส้น เริ่มเห็นเส้นแม่น้ำแล้วสีเขียวเริ่มเห็นแล้วนะครับผม โอเค จากนั้นให้เราไปที่เครื่องมือ ลืมบอกไปนะป้องตรง flow direction เนี่ยครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับ ทิศทางการไหลของ แม่น้ำนะครับ เราก็จะเห็นแล้วนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อนิดนึงครับ มันจะเป็น ชื่อมันจะคล้ายกันนะครับ โอเค เมื่อเราได้ flow direction เนี่ย ต่อไปเราก็จะเป็นการทำ flow accumulation นะครับผม ก็มันจะเป็นเกี่ยวกับ ดูในด้านของการไหลสะสมนะครับผมมากดดับเบิลคลิกไปนะครับ ก็ input ตรงนี้ครับ เป็น input flow direction นะครับ แล้วก็ input ไปนะครับ จากนั้นเราก็ไปตั้ง ชื่อนะครับผม ตั้งชื่อว่าเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วตรง input weight raster นี่ครับ ตรงนี้ครับเราเปลี่ยนไม่ต้องทำอะไรนะครับตรงนี้ แล้วเราแค่เปลี่ยนตรง output data type เป็น integer นะครับผม แล้วกดโอเค แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งโอเคครับ ก็เราก็จะเห็นเส้นของแม่น้ำพอสมควรนะครับเมื่อเราทำการ ใช้เครื่องมือ for accumulation นะครับผม โอเค จากนั้นเราก็มาต่อกันเลยนะครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือ Stream Order นะครับผม กด Stream Order นะครับ จากนั้นก็ทำการ input for arc นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ ให้ input เป็นfor die นะครับผม โอเค แล้วก็ตั้งชื่อนะครับเป็น Stream Order โอเคแล้วกด save ครับ แล้วก็รอมันครับ โอเคเราก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับผม ในส่วนที่เห็นเป็นขีดตรงนี้ครับ เราก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่ส่วนของ Stream Order อาจจะเป็น เขาหรือว่าจะเป็น ที่ไม่ใช่ธารน้ำครับผม ในส่วนอื่นเราก็จะเห็นเป็นเส้น ของ ลุ่มน้ำต่างๆนะครับผม เริ่มเห็นเป็นเส้นแล้ว จากนั้นครับเราก็จะมาทำการแปลง Stream Order เป็น Stream Feature นะครับผม ให้ไปที่เครื่องมือ ให้ไปที่ Stream Order ตรงนี้ครับ แล้วก็กดคลิกขวาแล้วกด Open Attribute ครับผม แล้วก็มาดู โอเค เราก็จะเห็นค่า value ต่างๆนะครับผม แล้วเราก็ จากนั้นให้เลือกไปที่ ตรงนี้นะครับ แล้วกด select by attribute โอเค จากนั้นเราให้ทำการเลือก value เป็น จากนั้นเราก็มาให้ทำการกด ตัว value นะครับ แล้วกด แล้วก็ให้ใส่เครื่องหมายมากกว่าเท่ากับ 5 ไปนะปรากฏ apply โอเคครับ เดี๋ยว โอเค จากนั้นก็กดคลิกขวา แล้วก็กด data แล้วก็ export data นะครับผม โทษทีครับ เมื่อกี้ผมลืมข้ามขั้นเป็นหนึ่งขั้นตอนนะครับ ก่อนที่ เมื่อเราย้อนกลับมาครับ เมื่อเราได้ Stream Order แล้วเนี่ย เราให้ไปทำการเปลี่ยน Stream เนี่ย Stream Order เนี่ยเป็น Stream to Feature ก่อนนะครับ กดดับเบิลคลิกไปนะครับ แล้วก็ input Stream Raster นะครับ Stream Raster ของผมก็ชื่อ Stream Order 1 นะครับ แล้วก็ input for direction นะครับผม direction for direction ของเราโอเค แล้วก็ทำการตั้งชื่อนะครับเป็น stream นี่เป็น stream feature นะครับ feature กด save แล้วกดโอเคไปนะครับ แล้วก็จะเห็นเส้นของลำน้ำต่างๆ ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับผม จากนั้นให้เราทำการ กดคลิกขวาไปที่ชั้นข้อมูล Stream Feature นะครับ อันนี้มันจะเป็น shape แล้วนะครับผม แล้วก็กด Open Attribute Layer นะครับผม จากนั้นเราให้ไปทำการกด Select by Attribute นะครับ จากนั้นให้เลือกในส่วนของ Grid Code นะครับผมมากกว่าเท่ากับ 5 นะครับ แล้วกด Apply ไปนะครับ โอเค แล้วก็ปิดไปได้เลย แล้วก็กดคลิกขวานะครับผม แล้วก็กดไปที่ Data Export Data นะครับ แล้วก็เลือกพื้นที่ที่จัดเก็บของเรานะว่า อยู่ในไหนนะครับผมอยู่ Data นะครับ แล้วก็กด ตรงนี้ก็ได้ ก็กด Save แล้วกดโอเคไป แล้วก็รอมันประมวลผลสักครู่นึง มันถามต้องการเปิด Layer Map ไหมผมก็กดเปิดไปนะครับผม โอเคเราก็จะได้ในส่วนของ Stream Order ที่เป็น shape ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะให้เราทำ ไปที่เครื่องมือนะครับ Basin นะครับผม Basin ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ input ในส่วนของ for direction ครับ Input for direction เข้าไป โอเคแล้วตั้งชื่อว่าเป็น Basin นะครับ กดโอเค เราก็จะเห็นลุ่มน้ำต่างๆนะครับผม แล้วก็เห็นลุ่มน้ำต่างๆนะครับ อย่างชัดเจนมากขึ้น จากนั้นนะครับให้ไปที่ จากนั้นนะครับเมื่อเราได้ basin มาเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการซูมเข้าไปที่ จุด outlet ของ basin นั้นผมจะเลือกเป็น basin อันนี้นะครับผม แล้วก็ซูมไปนะครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือในส่วนของ Arc Toolbox นะครับผม แล้วก็ไปที่ Data Manager เอ้ย Management นะครับผม Data Management โอเค แล้วก็ให้ไปเลือก Feature Class นะครับ จากนั้นเลือก Create Feature Class โอเค จากนั้นช่องแรกครับให้เราใส่เป็น อันนี้จะเป็นการเลือกlocation นะครับผม เลือก location ของเรา ผมก็จะเลือกเป็น data นะครับผม แล้วกด add ไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น feature class name นะครับ ก็กดตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่า point นะผม P O I N T โอเค จากนั้นตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นจาก polygon เป็น point นะครับ โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ตรงนี้ไม่ต้องครับผม จากนั้นให้กดปุ่มโอเคครับ เราก็จะได้จุดมาแล้ว1จุดนะครับผมแล้วก็จากนั้นก็กดคลิกขวาที่จุด แล้วก็ทำการกด ไปที่ ตรงนี้นะครับ editor นะครับผมแล้วก็ start editor มันจะถามว่า start เป็นในส่วนของ layer ไหน ผมก็เป็นคลิกไปคลิกที่ point ของเรา แล้วกดโอเคนะครับ มันก็จะถามอีกว่า start editing เนี่ย ใช้ layer ไหน แล้วผมก็ใช้ เป็น point นะครับ แล้วกด โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ทำการซูม ไปที่ layer ไปที่จุดของเรานะครับผม จุด outlet เรานั่นเอง มันจะเป็นตรงนี้นะครับ ซูมดีๆนะครับ ให้เราซูมลึกๆ อ๋อ ก่อนจะทำนะครับแล้วก็ทำการกด activate ตรงนี้ก่อนนะครับ ไปที่ point นะครับ กดเปล่า โอเค เราไปถึงเราไปที่จุดนี้เลยนะครับ เมื่อเราทำการจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรา ทำการนั้นกด stop editing นะครับผม ก็ stop editing แล้วกด yes ไปนะครับ แล้วก็ให้ไปที่เครื่องมือ hydrology เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ไปที่ snap to point ตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นให้เราทำการเลือกจุดที่เราเลือกนะครับ ผมจุดของผมก็จะชื่อ layer ว่า point นะครับ ตรงนี้ fill เป็น id เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ตรงนี้เป็น เราต้องใส่เป็น for angulation นะครับผม แล้วก็ทำการเลือก ชื่อตั้งชื่อนะครับผม ผมก็จะตั้งชื่อว่า snap p นะครับผม จากนั้นเราก็กดโอเคเลยนะครับ แล้วก็รอมันเสร็จต่อไปนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ เครื่องมือ watershed นะครับผม แล้วก็ทำการ input เป็น for direction เข้าไปนะครับ for direction จากนั้นก็ input point ของเรา point ของเราก็จะเป็นชื่อว่า snap point นะครับผมนั้นทำการตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้เป็นผมก็จะตั้งชื่อว่าเป็น watershed แล้วกัน แล้วกด save ไปนะครับ แล้วกดโอเค ครับ เมื่อเราทำ watershed เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะโชว์แบบนี้เลยนะครับผม โชว์ให้เราเห็นว่าตรงนี้เป็น watershed ของเรานะครับผม นี่ แบบนี้ <coughs> ดังนั้นถ้าใครต้องการตัดพวกขอบเขตลำน้ำตรงนี้นะครับผมก็ง่ายๆก็ไปที่ ฟังก์ชันของ geo processing แล้วกดคลิปนะครับแล้วก็ทำการ input โอเคเราต้องทำการกด export data ตรงนี้ก่อนนะครับ อ๋อ ลืมไปครับว่า watershed นี้มันยังเป็นraster อยู่ครับ ก็เราก็ต้องแปลงเป็น feature ก่อนนะครับ ก็ง่ายๆ เครื่องมือก็อยู่ข้างบนนี้ เป็นเครื่องมือเดียวกันเลยนะครับ ผมก็กด แปลงจาก raster เป็น polygon นะครับผมประมาณแล้วก็ทำการคลิปนะครับผมแล้วเราก็จะได้ ลุ่มน้ำขอบเขตลุ่มน้ำนะครับ แล้วก็พร้อมกับเล่นเส้นลำน้ำสาขาต่างๆ ในลุ่มน้ำนั้นออกมานะครับผม โอเคครับในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับในกระบวนการของ Hydrological Model Analysis นะครับผมก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในด้านอื่นได้นะครับผมแล้วก็สามารถ ดัดแปลงเพิ่มเติมให้เห็นเป็น เส้นลำน้ำต่างๆได้ครับให้โชว์ลำน้ำอย่างตัวอย่างครับ ตัวอย่างผมก็เดี๋ยวผมขอกดเซฟอันนี้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเปิด งานให้ดูนะครับผมจะอยู่ที่ ในตัวอย่างนี้ครับก็จะเป็น ทำต่อจากส่วนที่แล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นลุ่มน้ำครับ เป็นลุ่มน้ำย่อยนะครับผมก็จะมี stream order นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเส้นเนี่ยมันจะ เป็นเส้นเล็กกับเส้นใหญ่นะครับผมรวมกันแล้วก็เป็นจุด outlet ตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองให้เปิดดู attribute นะครับผม attribute ก็เราก็จะเห็นว่า ตรงนี้นะครับ grid close นี่ครับ มันจะเป็นเส้นของแต่ละแม่น้ำนะครับผมว่า 1กับ1รวมกันก็จะเป็นแม่น้ำสายที่2อะไรประมาณนั้น ลำดับของลุ่มน้ำครับผมลำดับของเส้นลำน้ำครับผม ยิ่ง เลขมากก็ยิ่งสำคัญมากยิ่งใหญ่มากประมาณนั้นนะครับผม ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ขอบคุณครับ